แอดทำหน้าที่ขับ ล็อกโคป้ายแดงนี่เจ้าของรถอยู่นี่นะครับ <laughs> เดี๋ยวเราจะเดินทางครับ วันนี้ทั้งขับรถทั้งตากล้องนะ นะครับ ตอนนี้เราจะไปเส้นทางนะครับ ปายนะครับ แล้วก็ ทะลุเวียงแหงนะครับ เส้นนี้ยังไม่มีใครได้รีวิวนะ เดี๋ยวแอดมินCHANGOK TOUR ONLINE จะพาทุกท่านไปรีวิวนะครับ ออกมาจากแขวงการทางปายนิดหน่อยนะครับ แขวงทางหลวงปายประมาณ 1 กิโลเมตรนะครับ เส้นทางไปทางปางมะผ้านะครับ ไม่ได้เข้าทางห้วยน้ำดังนะครับ เข้าทางปายคาบาน่ารีสอร์ทนะครับ เรามีผู้นำทีมก็คือน้องทิวแม่ฮ่องสอน นะครับ ทิวขาแรงตอนนี้ก็มาอยู่ ประมาณ 9 คัน เลขดีด้วย นะครับบางคันบางกลุ่มก็หนีตามรอยละครไปแล้ว 2-3 คัน <laughs> ด้านหน้านะครับก็คืออุทยานแห่งชาติห้วยน้ำดังนะครับ ประมาณนี้คือเราสามารถขึ้นห้วยน้ำดังนะครับ ออกเมืองคองออกอะไรได้นะครับ ประมาณนี้ ท้ายกระบวนเข้ามาแล้วนะครับปลายคาบาน่าเข้ามาแล้ว ก็มันจะมีวัดวัดหนึ่ง
วัดเปียงหลวงครับ
ใช่ครับ ก็ วัดสองวัดเนี่ยอยู่ทั้งในเขตไทยทั้งเขตพม่าแยกกันไม่ออกครับ ก็เลยแบบ ดูแลด้วยกัน
ครับ
มันก็ดีจริงๆใช่ครับ
ดีจริงครับ
แล้ว FC แต่ละคนแต่ละค่ายที่ชอบเขาก็จะชอบในตรงนั้น
ก็ ชอบ ตรงนั้น
ใช่ครับ ขึ้นได้หลายทางขึ้นทางอุทยานแห่งชาติห้วยน้ำดัง
ห้วยน้ำดัง
ขึ้น หน่วยจัดการต้นน้ำแม่สลาหลวง แล้วก็ถ้าเคยดูคลิปหมอเป้
ครับ
ปั่นที่น้ำออกหู
น้ำโอ้โห
ก็ไปเส้นนู้น <laughs> แล้วก็สามารถออกเมืองคองเชียงดาวได้ได้หลวงเชียงดาวครับ แล้วก็พอไปถึงตรงนั้นเนี่ยมันจะมาแยกมาจรดเส้นนี้ได้แต่เส้นนี้ไม่เคยเข้าก็เลยแบบเมื่อเช้าก็เลยสับสนนิดหน่อยเฮ้ยมันเข้าเส้นไหนไอเรานึกว่าเข้าเส้นนั้นหน้าแตกเลยฮะ ตามอยู่พาเจลลี่2ตัวมาแล้ว คัดกรองของ ดาน อะไรนะดาน7ต้นเนาะอุทยานแห่งชาติห้วยน้ำดังนะครับอยู่ในโซน ห้วยน้ำดัง ก็มาโซนนี้เป็นโซนชาวบ้านผ่านอะไรผ่านเนี่ยจะไม่มีเก็บตั๋วเหมือนทางห้วยน้ำดังนะ1078นะครับ ไปเวียงแหงลับแล <coughs> ลับแลเชียงใหม่นะเจ้าของรถก็ถามวนถามบอก อะไรมันคือลับแล <laughs> คือมันต้องตั้งใจไปแล้วเป็นเมืองติดชายแดนทางอำเภอเดียวของจังหวัดเชียงใหม่นะครับ <coughs> มันจะเป็นเมืองแบบซิกๆครับคือชิลๆอากาศดีทั้งปี เป็นเมืองที่คนนักท่องเที่ยวยังไม่ค่อยรู้จักผมก็ชอบไปเที่ยวเหมือนกัน การขึ้นเขากดรอบแค่ 2,000 เนี่ยมันสบาย มันไม่เครียดเป็น
ทางล่อให้ไปเฉยๆหรือเปล่า
เอ้า
<laughs> ได้
ได้ยินอีกอยู่ถึงอยู่ไหนแล้วเนี่ย
ไปสะพานประวัติศาสตร์มาได้สักพักแล้ว
โอ้ไกลขนาดนั้นเนี่ยร่วม20 กิโลนั่นน่ะ30 โลมั้ง ไม่แน่นะอยู่แหงแหงอาจจะได้ยิน
ส่องได้ไกลมาก
ใช่ เสาใหญ่นี่แหละข้อได้เปรียบการที่มีวอเสาใหญ่นะครับคือ สามารถแบบ จัดขบวนได้ถึง35 คันนะ จะมีฟุตฟุตฟัดฟัดนะ เพราะว่าถ้าขับสองมันสนุก <laughs> เป็นเรื่องธรรมดา หลาย มีเรียกฝนมีเรียกฝน เดี๋ยวจัดให้แน่นอน
เมืองน้อยไหมที่ไหน
แม่นแม่นแม่น
น่าสนน่าสน
ไม่กระดิกขา ตะโกนปุ๊บมันหยุดกึกเลยอ่ะ
ยุบเลยอ๋อยุบ
ตัวนั้นน่ะ8 speed กีต้าร์นะคันสุดท้าย
ครับ
ช่วงนี้จะไป มี ป้ายเขียนด้วย มีน้ำตกแม่หาดนะครับเข้าอำเภอเวียงแหง ตอนนี้อยู่เขตเมืองน้อยนะครับ
ตามทางดีนะครับ
อำเภอปายอยู่
ขวา
เราอยู่เขตนะครับตำบลเมืองน้อยอำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ เอาไว้ให้นาจิวมาเป็นนายกอบต.
อ่า
ทำเส้นนี้เป็นคอนกรีตทั้งเส้นจริงๆมันเป็นคอนกรีตหมดแล้วแหละทำครั้งเดียว
ครับ
บ้านห้วยนะครับ เขตชุมชนเนาะมีหมู่บ้านมีเสาไฟมีอะไรผ่าน ก็ไม่ได้เปลี่ยวอะไรอย่างที่เราคิดเนาะ ปรับไปเยอะเลย คือเดิมเนี่ยกด 800เนี่ยหน้ายกมันเหนื่อย
อืม
เพราะว่าแรงบิด torque สูงๆมาตั้งแต่ 800 นี่เหนื่อยนะครับ กดทีมัน
ครับ
ยก กดทีมันยก
ยกอืม
<laughs> อันนี้มันมาสักแบบ เลยมาหน่อยอ่ะกำลังดี ค่อยๆไหลไม่มีอะไรนู่นนะ
เรนเจอร์ดำขอจอดดูยางหน่อยนะพี่
ครับ
เป็นยังไงแค่ละ
คือถ้าฝนไม่ลงอย่างเดียวถ้า
ใช่ ถ้ามันไม่ลงเพิ่มนะ
ครับ <laughs> ก็หลับเลย
ถ้าลงทั้งคืนตัวใครตัวมันรับไปเลย ใช่
ถ้าลงทั้งคืนก็รอเช้าอีกที
ใช่ครับแต่ถ้ามันรอเช้าก็คือรอมันเซ็ตตัว
เสร็จแต่ว่า
ดินหนังหมูเนี่ย เวลามันโหดมันโหดแค่ตอนที่มันแผงฤทธิ์อะ
แผงฤทธิ์ครับอืม
ใช่ครับ ก็เหมือนตอนที่เราไปม่อนคุยเนี่ย เราจะเห็นชัดเลยว่าตอนไปเนี่ยโอ้โหมันบรรยากาศมันน่ากลัวมากเพราะข้างท้ายมันก็เหวไม่มีที่กั้นประมาณเนี้ยที่รถ
โอ้พอจะผ่านได้ ครับ ครับ
นะภูมิเขาดิ้นนะใช่
นะพระภูมินะภูมิครับ ขาลงไม่มีอะไรแห้งนะ
ครับพอชั่วโมงเดียวที่เราไปดูวิวลงมา
ครับ
โอ้โห แน่นอย่างกับรถบดผ่านนะ
แน่นเลย เออ
โอ้โหสวย มันชื่อถนนอะไรก็ไม่รู้ถนนนทพ
นทพ
กม 9เจอดินหนังหมูเมื่อไหร่บอกด้วยนะข้างหน้า
รถฝน
กำลังวิ่งผ่านหมอกนะครับ หมอกหนาจัด 50 กิโลครับ ตัดโดยเราที่ไม่ต้องอ้อมลงไปทร1095 นะครับ ไปที่แยกแม่มาลัย แล้วก็ไปจรดทร107 แล้วก็วกกลับขึ้นมาทร1178 เสียเวลาตัด 50 โลจากปลายเลย สภาพเส้นทางก็เป็นเช่นนี้แหละ นี่ฤดูฝนนะครับ แต่ถ้าทางฝนที่นี่คงไม่ตกมาเป็นอาทิตย์ละ นะครับ ทางก็เลยจะเป็นทางดินแบบนี้ กระบะขับ2หรือตัวเตี้ย ธรรมดามาได้หมดแต่เก๋งคงลำบากนะครับ อยากปีนสะพานอ่ะ <laughs> อันนี้ก็จะมีข้ามห้วยเป็นระยะนะครับท่านผู้ชมผมก็ยังใส่ขับสองอยู่นะ
ที่กันแข้งอยู่
อ๋อ
ใส่กันแข้ง
ก้อนหินโทษที
อ๋อใส่กันแข้งมา
น่าจะเปลี่ยนจากสังกะสีเป็นใบตองตึงแล้วครับ
เรื่อง ใบตองตึง
อ๋อมันเป็นหลุม ชิวๆเลย ไม่ต้องกดคันเร่ง
เถียงนาเถียงนา
ไปสบายๆหน่อย ลงมา
แต่ผมไม่เปลี่ยนเลยนะ
โอเค
ก็กลับไปก็ทุบๆอ่ะ อันนี้ตะกี้ไม่ถึงขนาดบุบหรอกมันเป็นทราย ไปเขากระโจมทีไรก็ต้องเอามาถอดแล้วก็เอาค้อนเอาผ้าใส่ค้อนนะแล้วก็ตีตีตีกลับมาปกติ
ถอดคือ
มันเขียนว่าอะไร อ๋อแบบ ทหารราบ 751 ของผล17เนี่ยบ้านเมืองน้อยแล้ว
ซื้อเบียร์
ได้ประมาณ1 ใน 3นะครับอยู่ในเขต อันนี้ไม่ได้มากับเรา
ไม่ไม่ใช่ครับ
อ๋อโอเคครับ
ตำบลเวียงเหนืออำเภอปายนะครับจังหวัดแม่ฮ่องสอนอยู่นะเรายังไม่ได้เข้าไปในเขตเวียงแหงนะครับ วิ่งได้สักประมาณ20 โลจากตัวอำเภอปายครับ ก็จะมีหมู่บ้าน ที่เราเริ่มสนุกสนานแล้วนะครับ
และก็ด้วยรีโวรถคอกอีก2 คันนะครับ
ท้ายขบวนผ่านรถคอกสีดำแล้วครับ ออกรุ่งจะชิวๆ ก็น่าจะสนุกอยู่นะครับ และเห็นรถที่มาจากเวียงแหงส่วนใหญ่ครับท่านผู้ชมก็จะเป็นขับสี่แน่นอนครับยี่ห้อ เจ้าแห่งทางภูเขาโตโยต้าทั้งนั้นเลย เราวิ่งอยู่บนสันเขาตลอดนะครับตั้งแต่ออกจากเมืองน้อยนะครับตำบลเมืองน้อย อำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอนเนี่ยออกมาทางเวียงแหงนี่ก็จะเป็นแบบนี้เลย <laughs> แบบ ไปได้ค่อยๆคานค่อยๆคานอันนี้ขนาดไม่มีฝนทางแห้งๆนะครับ ก็จะไปได้เรื่อยๆทางออฟโรดอะทางวิบาก นะครับแล้วก็วิ่งวนป่าที่เป็นป่าเก่า ป่าหินน่ะต้นไม้มันจะไม่โตเพราะต้นไม้มันจะบิดเบี้ยวสังเกตนะครับถ้าต้นไม้บิดเบี้ยวอะไรเนี่ยแสดงว่าป่านั้นเป็นป่าหิน มันก็ไปชนหินมันก็หลบชนหินมันก็หลบพอมันโตขึ้นมามันก็นั่นแหละบิดบิดเบี้ยว นะครับแต่ถ้าต้นไม้ตรงไหนตรงๆนี่แสดงว่าดินดีนี่ไม่เจอก้อนหิน อากาศก็จะเป็นอย่างเงี้ยขับอยู่บนเนินเขายุ่งยิงยุ่งยิงไป ฝนตกก็จะคงคนละเรื่องละ แต่ฝนตกมาน่าจะสนุกเนาะ อารมณ์ชื้นๆยังพอมีให้เห็นอยู่เนาะแต่มันคงไม่ได้ตกมา
ยัง
โอ้วิวงามครับคุณผู้ชมครับ ถ้ามีฝนหน่อยเนาะถ้าจะม่วนดูไอ้ไต่ไปเรื่อยๆนี่ทาง
อืม
แตกๆนะครับถ้าจะเห็นถนนแตกๆนั่นแหละดินหนังหมู <laughs> ชื่อมันน่ารักไงเหมือนเมืองหนังหมูกรอบแหละ
ดิหนังหมู
<laughs> แต่พอฝนตกปั๊บมันจะเปลี่ยนมาผสานกัน
เปลี่ยน ลืม
ใช่ใช่ ขับออฟโรดนี่ผมกลัวอย่างเดียวกลัวล่องพลิก
ลองพลิก
ใช่ครับ แล้วถ้าเป็นรถรุ่นเก่าๆเนี่ยมันไม่มี traction control มันไม่มีไอ้ stability คือบางคนเรียก stability คือระบบรักษาการทรงตัว gimbal
อ๋อครับ
คือ gimbal เวลา รถ ตะแคงเกินองศาจะตัดแรงบิดแล้วก็ปล่อยรถลงพื้น
หยุด อ๋อ
กดคันเร่งอ่ะรถมันถึงจะไปได้ต่อ
ครับอ๋อ
ใช่มันก็เลยไม่มีทางคว่ำ
อืม
แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่รถไม่มีตัวช่วยกดปุ๊บรถอย่างเงี้ยแรงบิดสูงๆมหาศาลอย่างรีโวหรืออย่างไม่ใช่รีโวนะทุกคันเดี๋ยวนี้ถ้าแตะ400ขึ้นไปแล้วเนี่ย
ครับ ครับ ทุกคันครับ
รถมันจะส่งให้ตัวเองคว่ำนะ
อื
ถ้าไม่มีอะไรตัด
ม
หรือถ้ายิ่งยิง diff lock อยู่ก็ต้องเข้าใจด้วยนะว่าระบบการพลิกคว่ำกันอะไรของคุณไม่มีนะ
ตัดหมดครับ
ถูกตัดหมดแล้ว
อื
ใช่
ม
เคยลองแล้วไอ้คันส้มลองมุมคว่ำกับหมอ กดปุ๊บคันเร่งจมเลย
จมเลย
ใช่แล้ว ABS จับสี่ล้อเลยแล้วค่อยปล่อยรถลง
อืม
พอปล่อยรถลงล้อถึงพื้นปุ๊บ รถจะฉุดขึ้น
จุดไปต่อ
นี่แหละเทคโนโลยี ผม ขอไปชิวๆนะผมกลัว <laughs> เออ นี่คือดินหนังหมูนะถ้าเกิดว่าฝนมานี่จะคืออะไร ครับเรา ไปกดโดนคลื่นมันเปล่า
ครับสอง
เดี๋ยวเราจะวนไปครับเวียงแหงข้างหน้านั่นก็คือดำแม่สอดนะ เราลงจากดอยดำเสร็จก็คือเวียงแหงเลยนะครับ
ใครต้องเอาเครื่องโมบายแล้ว
ใช่ใช่
โอ้
ดูมาหมด คนขับจะได้คนเดียว
จะแบบให้หมดทุกเจ้าเนี่ยดูคน
โอ้ไว้ไว้ผู้ ไม่ใส่ขับสองขึ้นไหม
เราออกปากทางเราจะเข้าเวียงแหงแล้วนะครับ ลงดอยดำแล้ว โอเคครับ มีวัดอุณหภูมิ
ถ่ายแต่ฝากระโปรง
<laughs> เริ่มเห็นมุมนะครับ มุมไหนที่เราชอบดูนี่เลยครับ สวยงาม ปูอิฐปูคอนกรีตใหม่ๆเลยครับ ถนนใหญ่แล้วเลี้ยวซ้ายนะ
ครับผม ระวังคนแก่กับเด็กด้วยนะครับ
ขับ2มาได้ครับช่วงนี้แต่ว่าถ้าเป็นรถที่มีระบบตัวช่วยหน่อย Stability หรือ Traction Control เนี่ย
สัน ปะเกียนี่มีเส้นทางรถยนต์ออกเมืองคองไหมครับ
ก็จะสามารถ มาได้นะครับประมาณนั้น มีนะครับแต่ว่าผมไม่เคยไปเนาะก็คงกลับไปกลับทางเดิมเชียงดาวแหละครับ ก็
รับทราบครับ
พาทุกท่านมาถึงโดยปลอดภัย
103
<laughs> เพราะว่ามันไม่มีอะไร เนาะนะครับข้างหน้าก็คือเส้นทางหลักแล้วนะครับเดี๋ยวตากล้องแพนไปนี่นะบังคับเจ้าของรถถ่ายให้ด้วยแล้วก็ยึดรถแล้วครับ <laughs> เดี๋ยวจะแลกกับคันส้มแล้ว <laughs> ขับดีเลย
บนถนน 1322 ไปเรื่อยๆเลยพี่นาย
ครับ1322มันจะไปจรดกม01178แต่ไม่เป็นไรก็นั่นแหละเลี้ยวซ้ายไปก่อนเรื่อยๆเดี๋ยวมันจะมี ทาง แยกขึ้นวัด ครับพาทุกท่านมาถึงเส้นทางหลักนะครับ1322โดย ปลอดภัยแล้ว กะมานานแล้วโอเคครับยังไงก็ ขอบคุณที่ติดตามชมครับCHANGOK TOUR ONLINE ความสุขอยู่ที่การปล่อยวางความรู้คือการแบ่งปันไม่มีที่สิ้นสุดครับอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากเราสำหรับคลิปนี้ขอบคุณสวัสดีครับ แผนไปข้างหน้าโลด <laughs> โอเค แก้วเอาปิดกดปิดไปก่อน